สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาโชว์ช่างตัดผม ใช่ไหม
ตัดผมตัดผม
ตัดผม ตัดผม
เนี่ย
เออตัดผม เบาเบาเบากูลูกค้ากูกูลูกค้า
อันนี้ อันนี้คือหัวหุ่น อยู่ดี
เออเออใช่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 หัวหุ่นหัวหุ่นหัวหุ่น กูลูกค้านะมึง
ขั้นแรกก็ห่อผ้าก่อนครับ
ห่อ ห่อผ้ามึงพูดดีๆนะมึง
ห่อผ้าการ
ห่อ อ๋อกันกันผม
การผมเข้า
อ้าว โอ้โห แอนไปมาเพื่อน เสียงอะไรวะ
ลายลาย ลายแพนด้า
อ๋อ
ลายแพนด้า
เอาพี่ก็ลงไอ้นี่ด้วยฟูดแพนด้าด้วย เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม แล้ว มึงไม่เปิดไฟอ่ะ หรือก็มองเห็นทรงผมไม่ชัด
ไม่ดี ร้านตัดผมอยู่แถวไหนบอกกันเลย
เอ่อทวีชัย อ่าซอยอะไรวะกูจำไม่ได้วะ
ศูนย์สี่เก้า
เออซอยทวีชัยเก้า
ร้านแอนต้นโพ
ร้านแอนต้นโพปากทางปากทาง ทำไมกูต้องพูดตามมึงด้วยเนี่ย
มีข้าว นะ
ใครสั่งข้าว
อ่ะ มีมีอาหารตามสั่งตรงข้ามด้วย
มันมีออเดอร์เข้ามาเลย
แพนด้าแพนด้า ชื่อร้านชื่อร้านอะไรพี่
ร้านเจ๊หลินไม่มีใจเก้า
เจ๊หลิน ซอยทวีชัยเก้าแพนด้าแพนด้าสั่งได้ ร้านพี่ร้านพี่
มันมีข้าวมาอยู่
แหละ
อะไรวะไม่นี่
กูจะมองกระจกมึงมาให้กูมองกล้องทำไมเนี่ย
เอาก็มองมองกล้องเลย
กูเป็นลูกค้านะมึง กูทาแล้ว
หาลงไหน อืม
เอาที่มึงสบายใจอ่ะไหนๆกูก็ลงติดกับมึงแล้วอ่ะ
ลูกค้าพิเศษ
ตัดมาทุกครั้งก็อย่างนี้ทุกครั้ง หัวสถาน
ลูกค้าพิเศษ
ที พี ไอ ใช่ไหม
ส่งมา
หมด มึงไม่ทำอย่างนี้กับลูกค้าคนอื่นมึงวะ
ลูกค้าคือพระเจ้า
เหรอ
แต่ลูกค้ามา ลูกค้าอยากได้อะไร ลูกค้าอยากตัดล่างตัดล่างเหลือเริ่มบนไว้เหลือ
ตัดบนเหลือล่างไว้ได้ปะ
จ้า
ลูกเอก ตัดให้เสมอเสมอดีไซน์ อืม เขาช่างเขาตัด ใส่น้ำมันไปพร้อม
มันจะลื่น
อืมเฉพาะกูเดียวใช่ไหม
ๆอืม
โอ้ยกูรู้สึกกูจะดีใจหรือจะเสียใจดีวะเนี่ย เออว่ะ ฮัลโหลมึงมึงแหลกได้เท่านี้ไง
มันเปิดไง
ร้อนชิบหายเลยเนี่ย
โว้ยฟังอะไรเป็นตาอยากหัวเนาะ
ได้อย่างนี้สิเบิร์ด ว้าว นี่ไม่ได้แดกแม่ง
อ๋อใช่จ้ะ พี่ลุงพี่ลุงพี่ลุง
แ
คือมันไม่กินก่อน ไม่เปิดแม็กอันนี้จ้ะ
แค่เนี้ย เอาข้างบนน่ะกูอ่ะ
ทำอะไรอ่ะ
เอาไอ้จิบหายมึงไม่นั่นอะไรมันเล็มเล็มให้มันเท่าเท่ากันบ้างเหรอ
เอาบอกจะไว้อย่างนี้
โอ้โห ไอ้ไอ้ละไอ้ช่างตัดผมมึงควยเร็วๆเลย
มึงจะปล่อยยาวเนี่ย
ไม่ยาวมึงก็โอ้โหเล่นให้มันเป็นสูตรเป็นทรงหน่อยสิเว้ย
มันก็เป็นทรงนะ
เนี่ย ก็บอกแล้วตามใจลูกค้า ไม่ยาว
เบอร์สี่ไข่เนี่ย
และ
ไม่เท่ากัน
ก็เป็น skinhead ไปเลยดิ
นี่ก็ประมาณเบอร์ห้า ความยาวประมาณเบอร์ห้า
มึงก็คือมึงเอาหนามฉีดเหมือนช่างชาวบ้านชาวเมืองเขาทำแล้วมึงก็แล้วก็เล็มปลายผมให้มันเท่าๆกันน่ะ
ก็มึงบอกจะเอาไว้
ก็เอาไว้แต่ว่าเล็มหน่อยๆไง เอาเข้าไปเอาเข้าไป อืม พอแล้ว
เอาลูกค้า ลองก็มีนะ
ฝนตก
เหงื่อแตกขนาดนั้นลูกค้า
ฝนตก ร้อนร้อน อืมอืม โอ้ยพอไหม โอ้ยอากาศร้อนโอ้ ชอบ ชอบกระดกตรงนั้นแหละ มันมันเป็นอะไรก็ไม่รู้
มันเป็นขวัญ
ฝันเหรอ ทำไมต้องมีขวัญด้วยวะ ตัดทิ้งแล้วจะเป็นไงวะแหว่งไงดิ
ไม่รู้ มันก็ไม่กระดกก็สั้น
อืม เออประมาณนี้แหละ เออแล้วก็แล้วแหวกแหวกให้กูด้วยแหวกแหวกให้กูด้วย
สาวลองเลย
เออแหวก รู้มันทำ แล้วไม่เอาติดเลยนะแทนที่จะเอาไอ้นี้อีกแถวที่ออกไปเนี่ย เสือกเว้นไว้อีก พอละ
ไม่ครับ
เล็ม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 ตรงนี้ให้มันลงกดตรงนี้ลงเลย โอ้โหหมด
ก็มึงหัวละมันก็เสียบไปดิ
โอ้
งัดทิกแท็กทิกแท็ก
อายกูกูเห็นหน้าล่องแล้วกูกูเหวอไง กูโลกเลยอ่ะโอ้ยเนาะกู
เดินใหม่ไหม
ถ้าเดินมาได้ถ่ายขาวแล้วล่ะ ไล่ไล่ตรงนี้เฟดตรงนี้หน่อยสิ มันลึกไปไล่มันไล่หน่อย โอ้แล้วมึงอย่างควายล่องอย่างควายเลยอ่ะ หาย โอ้โห เออแต่นี่จะไล่เข้าก็ ชัดเจนเกิน โอ้ย พอ เออ
ไม่ไม่สนุก
ออกมาดูดีเลย เหมือนไอ้กะลาครอบเลยอ่ะข้างหลังอ่ะ แล้วพอมึงเห็นตัวเองไม่ได้แดกกล้องอีก
เอาส่งเอาส่งท้ายคลิปนะ
มึงก็ฝากไปสิ
อันนี้ก็เสร็จแล้ว
เสร็จแล้วครับทรงผม
อันนี้ตัดแกล้งแกล้งแกล้งกันเล่นไม่เอาจริง
แกล้งแกล้งนี่ขนาดเนี้ยแต่อายเข้าไปหลายวัน โดยครับ
สวยอยู่
กูหมดหล่อเลย ครับเพื่อนๆมาอุดหนุนกันได้นะครับ ร้านตัดผมวิระ ตะคี ต้นโพทวีชัยเก้า ปากซอยเลยฮะ ตรงร้านค้าไปแอนพี่แอนฮะ
เปิดเสาร์อาทิตย์
เปิดเสาร์อาทิตย์ว่ามีงานประจำทำ ทางขี้เกียจไม่ใช่อะไรหรอก ครับครับไปก็ฝากกันด้วยนะครับติดตามช่องเลยครับขับรถเที่ยวเมืองตาคลี ฝากกดไลค์กดแชร์ ช่องเล็กๆขอบคุณครับ